สวัสดีค่ะ อำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอำเภอในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะที่พื้นที่ส่วนใหญ่นะคะก็จะติดชายฝั่งทะเลอ่าวไทยค่ะแน่นอนค่ะว่าอาชีพหลักของพี่น้องประชาชนที่นี่ก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของการทำประมงพื้นบ้านและด้วยเหตุนี้เองค่ะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมไปถึงหน่วยงานทางภาครัฐนะคะก็ได้มีโครงการมีนโยบายดีๆค่ะเพื่อมาแก้ไขปัญหาแล้วก็พร้อมที่จะส่งเสริมพัฒนาในเรื่องของอาชีพประมงพื้นบ้านให้กับพี่น้องในพื้นที่มีความมั่นคงและยั่งยืนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ชมรมได้ก่อตั้งสามมิถุนายนปีห้าสิบนะครับแล้วมาถึงตรงนี้ก็ประมาณสิบหกปีแล้ว นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราขับเคลื่อนงาน จาก ชุมชนประมงเล็กๆในอดีตนะครับกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ภายใต้ เรามีเหมือนว่ามีโครงสร้างงานในการขับเคลื่อนแบ่งออกเป็นห้าด้าน นะครับภายใต้ชมรมหนึ่งคือด้านประมงนะครับที่เราขับเคลื่อนอยู่ สอง ด้านการฟื้นฟูนะครับสามด้านเศรษฐกิจ สี่ ด้านการศึกษานะครับห้าและก็สิ่งแวดล้อมนะครับแต่ว่าที่เรามาเน้นย้ำตอนหลังๆเนี่ยหลังจากที่เราได้ประสบความสำเร็จด้านการประมง หลังจากที่สัตว์น้ำ เกิดความเสื่อมโทรมของระบบนิเวศชาวบ้านก็มาทำฟื้นฟูสัตว์น้ำก็เพิ่มขึ้นพอสัตว์น้ำเพิ่มขึ้นที่เราประสบปัญหาต่อไปก็คือหลังจากสัตว์น้ำเยอะปริมาณสัตว์น้ำ ราคามันตกนะครับพอราคาตกเนี่ยเราก็คิดโจทย์ขึ้นมาว่าดังนั้นเราต้องมาแปรรูป เราได้ก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีชาวเลขึ้นมานะครับเราได้ก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชาวเลและการท่องเที่ยวเพื่อว่าจะรองรับ งานในอนาคตนะครับ
การรวมกลุ่มของชาวประมงพื้นบ้านในชุมชนตำบลปานาเระที่มีจิตอาสาเพื่อร่วมกันพัฒนาชุมชนชาวประมงพื้นที่ให้สามารถพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันสร้างความสามัคคีในชุมชนและสร้างจิตสำนึกในการทำประมงเชิงอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลเพราะอำเภอปานาเระมีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเลอ่าวไทยอาชีพหลักของชุมชนคือการทำประมงพื้นบ้านและตลอดระยะเวลา สิบหก ปีของการรวมกลุ่มชาวประมงจากกลุ่มเล็กๆกลายเป็นชมรมประมงพื้นบ้านตำบลปานาเระที่มีความเข้มแข็งสามารถบริหารงานทางชมรมได้ในหลายๆด้าน คือด้านสวัสดิการสมาชิกทางชมรมด้านการค้าและเศรษฐกิจชุมชนด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลด้านการเฝ้าระวังจากการใช้เครื่องมือทำประมงที่ผิดกฎหมายในเขตชายฝั่งทะเล และด้านการพัฒนาชุมชนทางด้านอาชีพและด้านสังคมถือเป็นการร่วมมือกันและแสดงพลังความสามัคคีของชาวประมงเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากของประมงพื้นบ้านในพื้นที่
ผลจากการขับเคลื่อนในประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับหลังจากปี หกสิบ ที่เราขับเคลื่อนอย่างจริงจัง เราได้ก่อตั้งเป็นโรงเรียนชาวเลขึ้นมานะครับเพื่อว่าจะสนับสนุนด้านการศึกษาให้แก่เยาวชน ให้เยาวชนได้มีความรู้นะครับเกี่ยวกับการทำประมงนะครับส่วนด้านเศรษฐกิจเป็นด้านที่เราตระหนักและก็ให้ความสำคัญมากที่สุด ในการขับเคลื่อนงานเพราะว่าเศรษฐกิจ ถ้าเศรษฐกิจชุมชนไม่ดีชาวบ้านก็ไม่มีความสุขในการที่จะใช้ชีวิต เรามาแก้ปัญหาที่ผ่านมาหนึ่งก็คือเครื่องมือประมง นะครับเครื่องมือประมงราคาสูงมากเราก็เลยรวบรวม ทุน แล้วก็รับซื้อเครื่องมือประมงจากแหล่งผลิตมาจำหน่ายในพื้นที่โดยที่ไม่พ้ไม่ไม่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง นะครับ หลังจากนั้นเราก็มันดูเรื่องการแปรรูปเพราะว่าที่จะตอบโจทย์ราคาสัตว์น้ำที่ตกต่ำ เราได้ก่อตั้งร้านรับซื้อปูม้าเพราะว่าที่จะประกันราคาให้ชาวบ้าน เพราะว่าราคาปูม้าบ้านเราเป็นปูม้าที่มีเนื้อหวานที่ต้องการตลาดในระดับที่สี่ที่เราขับเคลื่อนอยู่ณปัจจุบันนะครับ เรื่องการตลาด หลังจากที่เราทำแล้วสินค้าเราเหมือนอยู่ในที่อับ คนบางคนไม่ไม่รู้ว่าชมรมทำอะไรมั่งนี่เราก็ขยายพื้นที่ไปสร้าง ศูนย์รวบรวมและจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ชุมชน ไปใต้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนชาวเลและการท่องเที่ยว นะครับเพราะว่าที่ศูนย์ตรงนั้นที่กำลังทำตอนนี้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับที่ชาจะมีห้องประชุมมีห้องจำหน่ายมีห้องแปรรูปอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับริมทะเลหน่อย นะครับแล้วก็จะมีในอนาคตจะมีการท่องเที่ยวเพราะว่า เราขึ้นทะเบียนเป็นการท่องเที่ยวอยู่ด้วยขึ้นทะเบียนกับการท่องเที่ยวจังหวัดด้วย อาจจะมีการนอนเต็นท์นอนชายหาดจะมีเต็นท์เช่าภายใต้กลุ่ม วิสาหกิจของชมรมนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงก็คือไปใต้โครงสร้างของชมรมเพื่อที่จะให้เกิด ชุมชนต้นแบบเป็นแหล่งเรียนรู้ทั้งระบบในอนาคต
ในการส่งเสริมและสนับสนุนมุ่งหวังในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประมงพื้นบ้านให้มีความมั่นคงขึ้นเป็นส่วนหนึ่งภารกิจของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้วางสี่เป้าหมาย สิบห้า นโยบายในการขับเคลื่อนงานนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อเดินหน้าสู่ปีที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ดัน จี ดี พี ภาคเกษตรให้สูงขึ้นหวังเพิ่มรายได้ขจัดความยากจนให้เกษตรกรไทยได้อย่างยั่งยืนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคเกษตรกรรม
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้การนำของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน ก็มีนโยบายสำคัญ ในเป้าหมายหลักของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คือการเพิ่ม จี ดี พี ภาคการเกษตร ให้ได้ สามจุดแปด เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งนั่นหมายถึง เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นจากภาคการเกษตร ลดความยากจนครัวเรือนยากจนของเกษตรกรให้พ้นขีด ฐานรายได้ต่ำ ซึ่งนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การขับเคลื่อน เรื่องนี้ก็มีหลายนโยบายที่สำคัญเพราะว่าการพัฒนาการเกษตรเรายึดการพัฒนารายสินค้าที่สำคัญก็ต้องนำนโยบายการพัฒนาตลอดห่วงโซ่ อุปทานทั้งตลอดการผลิตนะครับในส่วนของนโยบายที่เริ่มต้นต้นทางของการผลิตเนี่ยการนำ นโยบายที่สำคัญเรื่องของการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ และการอนุรักษ์ ดินและน้ำประกอบควบคู่การผลิต ในการทำการเกษตรครับตรงนี้สำคัญเพื่อให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุน การผลิตเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้สูงขึ้น ซึ่งการผลิตเหล่านี้นะครับก็จำเป็นต้องนำนวัตกรรมหรือเทคโนโลยี เรื่องของการมาใช้ ในการผลิตเพื่อเพิ่ม มูลค่า สินค้าจากผลผลิตต่อไร่ได้สูงขึ้นนะครับตรงนี้คือเป็นต้นทาง นอกจากนั้นการผลิตที่ได้ เกษตรกรทำเนี่ยต้องมีคุณภาพมาตรฐาน เรื่องของนโยบายเหล่านี้นะครับคือต้นทางทั้งหมดในเรื่องการผลิตสินค้าตลอดห่วงโซ่อุปทานส่วนกลางทางนะครับนโยบายที่สำคัญก็คือเรื่องของการให้เกษตรกร รวมกลุ่มการผลิตรวมกลุ่มเป็นสถาบัน เกษตรกรที่เข้มแข็ง เพื่อการ เรื่องของการตลาดต่อไปนะครับเพราะว่า ถ้าเกษตรกร บ้านเราเป็นรายย่อย อำนาจการต่อรองหรือว่าการตลาดเนี่ยค่อนข้างจะน้อยฉะนั้นเรารวมกันเป็นกลุ่มก็จะมีการรวบรวมผลผลิตออกสู่ตลาดตรงนี้นะครับความสำคัญของกลุ่มสถาบันเกษตรกรก็เพื่อส่งเสริมการตลาด ในส่วนของการผลิตได้ออกมาแล้ว นโยบายที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือตลาดนำการผลิตครับเพราะว่าตลาดนำการผลิตเนี่ยการผลิตทุกอย่างของภาคการเกษตรก็ต้องอาศัยตลาด ตลาดเองนะครับเกษตรกรก็สามารถที่จะเข้าถึงตลาดทั้งตลาดออฟไลน์ออนไลน์ ในส่วนของตลาดเนี่ยสินค้าก็ต้องมีมาตรฐานมีคุณภาพมีบรรจุภัณฑ์หรือแพคเกจจิ้งที่เรียกว่า สมบูรณ์นะครับแล้วก็ในส่วนของมาตรฐานสินค้าต่างๆอันนี้เพื่อให้ผู้บริโภคปลอดภัยในการบริโภคนี่เป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อย่างเช่นเรื่องของการทำการประมง ในระบบการประมงเนี่ยครับก็จะมีนโยบายที่สำคัญคือการบริหารจัดการประมงอย่างยั่งยืน ซึ่งในส่วนของเรือประมงพาณิชย์และก็ ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรประมงพื้นบ้าน พี่น้องเกษตรกรประมงพื้นบ้าน การมีส่วนร่วมของพี่น้องเกษตรกรนะครับก็เป็นส่วนสำคัญในการทำการประมงพื้นบ้าน ซึ่ง จังหวัดปัตตานีก็จะมีกลุ่มประมงพื้นบ้านที่ เรียกว่าเข้มแข็งและก็ให้ความร่วมมือการมีส่วนร่วม เป็นอย่างดีอย่างเช่นยกตัวอย่างเรื่องของ ชมรมประมงพื้นบ้าน ตำบลปานาเล็กอำเภอปานาเละจังหวัดปัตตานีอย่างเงี้ยนะครับเขาก็มีส่วนร่วมในเรื่องของการตั้งแต่เรื่องของการอนุรักษ์ การฟื้นฟูทรัพยากร ประมงนะครับแล้วก็ในส่วนของ การนำ วัต สินค้าประมงมาใช้ประโยชน์หมายถึงว่าการจับ การจับสินค้าสัตว์น้ำการจับสัตว์น้ำในแหล่ง ทะเลประมงพื้นบ้านเหล่านี้ครับเขาก็ ถ้ามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์การฟื้นฟูก็คือการใช้เครื่องมือที่ถูกกฎหมายการใช้เครื่องมือที่ ตาม เรียกว่าให้ถูกต้องเป็นไปตามระเบียบและข้อปฏิบัติการมีส่วนร่วมของชุมชนสำคัญมากครับอันนี้ขอ ให้เห็นว่าถึงความสำคัญของ การรวมกลุ่มและการมีส่วนร่วมของเกษตรกรครับ
โครงการพัฒนาและการเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากภายใต้โครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชนเป็นอีกหนึ่งแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ทางสำนักงานประมงจังหวัดปัตตานีได้เข้ามาดูแลประมงพื้นบ้านจนเกิดโครงการต่างๆมากมายเช่นโครงการจัดสร้างแหล่งรักษาพันธุ์สัตว์น้ำโครงการเสริมศักยภาพและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูปของสมาคมชาวประมงพื้นบ้านจังหวัดปัตตานีโครงการเสริมสร้างแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำวัยอ่อนในเขตทะเลชายฝั่งของชุมชนโครงการพัฒนาอาชีพและส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนประมงพื้นบ้าน
โดยดำเนินโครงการกิจกรรมสามกิจกรรมคือกิจกรรมพัฒนานะครับผลิตและประกอบอุปกรณ์เครื่องมือประมงนะครับ คือมีการจ้างงานนะครับประกอบอวนปู สำเร็จรูป เมื่อประกอบเสร็จแล้วเนี่ยเอา อวนปูที่สำเร็จรูปมาวางจำหน่ายให้กับสมาชิก นะครับในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดนะครับแล้วเอาผลกำไรที่ได้มาเป็นกองทุนหมุนเวียนในองค์กรชุมชนบริหารในองค์กรต่อไปนะครับกิจกรรมที่สองก็คือการแปรรูปนะครับ สัตว์น้ำตามฤดูกาลคือเอาวัตถุดิบที่ได้จากชาวประมงที่จับปลาได้นะครับในพื้นที่นะครับแล้วให้มาให้กลุ่มแม่บ้านเนี่ยมาแปรรูปนะครับเป็นการ สร้างรายได้สร้าง อาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับกลุ่มแม่บ้านนะครับแล้วก็เป็นการ เปิดช่องทางตลาด สำหรับการกระจายผลผลิตนะครับมีการจำหน่ายสัตว์น้ำเสริมทักษะการขายการแปรรูป การบรรจุภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าต่อไปนะครับส่วนกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเป็นการสนับสนุนเยาวชนที่ว่างงานนะครับทำผลิตภัณฑ์จากเศษเปลือกหอยนะครับโดย ทำ อย่างเช่นนะครับทำกรอบรูปพวงกุญแจหรือกล่องกระดาษทิชชู่นะครับเพื่อจำหน่ายให้ผู้ให้นักท่องเที่ยวและก็ผู้ที่มาดูงานในองค์กรชุมชนนั้นๆต่อไปนะครับ
และสืบเนื่องจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านอย่างส่งถึงราคาสัตว์น้ำที่ตกต่ำในช่วงเวลาที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิดทำให้ชาวประมงได้รับความเดือดร้อนรายได้ลดลงค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากอุปกรณ์เครื่องมือประมงที่มีราคาสูงการพัฒนาอาชีพและการส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนประมงพื้นบ้านเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวประมงพร้อมกับการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาอาชีพเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนประมงพื้นบ้านยกระดับเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตในการพึ่งพาตนเองได้ดียิ่งขึ้นอย่างยั่งยืน
ทางสำนักงานประมงอำเภอปานาเละก็จะมีการมา แนะนำหรือแนะนำโครงการต่างๆเข้ามาในกลุ่มประมงพื้นบ้านนี้นะคะก็จะมีการประกอบอาชีพทางด้านการประมงก็คือว่าจะมาแนะนำการผลิต การการประกอบเครื่องมือทำการประมงเพื่อจะ ได้ให้ ชาวประมงได้มีอาชีพเพิ่มขึ้นจากฤดูกาลที่ทำการประมงก็คือปกติชาวประมงก็ออกทำการประมงอยู่แล้วหลังจากที่ว่าช่วงฤดูที่เขาไม่ได้ออกทำการประมงแล้วก็จะแนะนำอาชีพอื่นเช่นการประกอบอวนเพื่อจำหน่ายในสหกรณ์อวนจมปูนะคะอวนจมกุ้งหรืออวนอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำการประมงชนิดนั้นอยู่นะคะก็มีการประกอบผลิตอวนขึ้นมานะคะสำหรับกลุ่มสตรีคือกลุ่มแม่บ้านเนี่ยค่ะก็จะมีการให้มารวมกลุ่มเพื่อจะทำการแปรรูป แปรรูปอาจจะแปรรูปสัตว์น้ำตามฤดูกาลที่เขามีถ้าฤดูกาลนี้เขาได้ปลากระทงแทงเขาก็จะเอาปลากระทงแทงนั้นมาทำปลาหวานหรือทำปลาแดดเดียวนะคะหรือปลาข้างเหลืองหรือปลาหลังเขียวนะคะก็มาทำปลาหวานได้นะคะสำหรับกลุ่มสตรีนะคะและกลุ่มเยาวชนอันนี้คือลูกหลานของชาวประมงนะคะก็จะมีอาชีพมาแนะนำมาส่งเสริมให้เขาทำอาชีพ เพิ่มขึ้นเช่น ผลิตภัณฑ์จากเปลือกหอยเอาเปลือกหอยที่ตามบริเวณชายหาดเขาเก็บเกี่ยวมาแล้วนะคะเอาเปลือกหอยตรงนั้นมาทำผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเขาเช่นเอาเปลือกหอยมาทำกล่องทิชชู่หรือมาทำพวงกุญแจนะคะเป็นสัญลักษณ์ของตำบลปานาเละของเรา
ปานาเรเรามีปลาสดเรามีทะเลเป็นพื้นที่ทำมาหากินนะคะอยู่หน้าบ้านเราแล้วเราก็ทำงานร่วมกับชมรมประมงพื้นบ้านปานาเรเราค่ะโดยการที่เอาปลาสดๆจากพ่อๆเราเนี่ยค่ะมาแปรรูปอีกครั้งหนึ่งค่ะเรามาทำปลาหวานกันค่ะก็จะมีตามฤดูกาลเลยค่ะสามชนิดปลาด้วยกันจะมีปลาปลาข้างเหลือง ปลาหลังเขียวแล้วก็ปลากระทงค่ะ หนึ่งปีอ่ะเราก็จะทำการแปรรูปปลาหวานของเราขายผ่านออนไลน์อย่างเดียวค่ะในปัจจุบันสืบเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ และที่สำคัญเราอยากจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ ปลาที่มีอยู่ในพื้นที่บ้านเราเรามีปลาสดแล้วเราอยากจะชูความเป็นพื้นที่ปานาเรของเราค่ะคุณภาพปลาแล้วอยากจะให้ผู้บริโภคได้กิน ปลาหวานที่เป็นปลาสดใหม่จริงๆนะคะ เรามารวมตัวกัน เพิ่มทักษะในเรื่องของการแปรรูปทำปลาหวานนี่มาปีสองปีที่แล้วอะค่ะทีนี้หลังจากนั้นโควิดเข้ามาแล้วเผอิญกับ เราได้รวมตัวคุยกันกับผู้หญิงค่ะว่าเขามีปัญหาอะไรบ้างค่ะต่างคนก็สะท้อนในเรื่องของรายได้เข้ามาในครอบครัวค่ะโดยเฉพาะในช่วงมรสุมที่เขาจะต้องพักกันทำงานในเรื่องของประมงเขา สามถึงสี่ เดือนนี้ค่ะในต่อปีอ่ะแล้วรายได้เขาก็ขาดไปเลยเพราะว่าการประมงที่จริงแล้วรายได้อาจจะมาเป็นก้อนก็จริงแต่พอเมื่อไหร่หยุด ทำการประมงเขาก็ต้องมากิน รายได้ที่เขามีอยู่หมายถึงว่าสิ่งที่เขาสะสมมาค่ะเงินทองที่เขาสะสมมาแล้ว เราอีกมุมนึงก็คือจากโควิด สิบเก้า เนี่ยผู้หญิงบ้านเราทำงานมาเลเซียเยอะมากกลายเป็นว่าขาดรายได้ตกงานกลับมาอยู่บ้านทำงานอะไรไม่เป็นเลยทำงานอะไรไม่ได้ค่ะแล้วบวกกับ ทำอะไรก็ต้องมีต้นทุนแล้วเราก็มารวมตัวกันพอมาพูดคุยในกลุ่มของผู้หญิงก็จะเจอว่าในกลุ่มผู้หญิงทั้งหมดสามสิบกว่าคนเนี่ยก็จะมีกลุ่มแม่ไม้แม่เลี้ยงเดี่ยวจะมีกลุ่มมุอัลลัฟ ที่เพิ่งเข้ามารับศาสนาอิสลามเราแล้วจะมีกลุ่ม ผู้หญิงที่ค่อนข้างลำบากด้วยเราก็เห็นว่าเอ๊ะถ้างั้นก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะต้องมารวมตัวกันเพื่อเสริมพลังผู้หญิงด้วยกันค่ะเป็นการเยียวยาจิตใจไปในตัวแต่เราจะเดินเรื่องด้วยการทำปลาหวานซึ่งเป็นทักษะที่เขาถนัดอยู่แล้วในเรื่องของการแล่ปลาแล้วปลาสดๆมีอยู่แล้วในพื้นที่บ้านเราเป็นวัตถุดิบในพื้นที่บ้านเราแล้วแล้วเรายินดีที่อยากจะให้ผู้บริโภค คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้รวมไปถึงคนทั่วประเทศในประเทศไทยเราได้ลิ้มรสชาติของปลาหวานเราค่ะเพราะว่าเราสดใหม่อยู่เสมอค่ะในเรื่องของกระบวนการทำ
มีโครงการของกรมประมงก็เลย ก็เลยได้คิดว่าจะทำเรซิน ที่เป็น พวงกุญแจแล้วก็เอาเปลือกหอยที่ อยู่ตามชายหาดที่บ้านนี้คือเอามา เอามาต่อยอดให้เป็นของที่ระลึกครับ
ส่วนชุมชนเองก็พยายามขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากเพราะเศรษฐกิจฐานรากเป็นเป็นเราคิดว่า มีความสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชุมชนนะครับถ้าเศรษฐกิจของชุมชนโดยขับเคลื่อนโดยชุมชนเองเนี่ยมันจะเกิดความเข้มแข็ง ของชุมชนไปได้ในอนาคตนะครับโดยที่รัฐและหน่วยงานต่างๆเข้ามาสนับสนุนในสิ่งที่ชุมชนต้องการ
ความมุ่งมั่นที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคเกษตรกรรมตลอดห่วงโซ่อุปทานสู่มิติใหม่ภายใต้เป้าหมายใหม่ นั่นคือการเพิ่มผลผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่แก้ปัญหาความยากจนฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชนพัฒนาอาชีพและส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนประชาชนและเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืน และนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางแก้ไขค่ะที่ทางประมงจังหวัดปัตตานีประมงอำเภอปานาเระและรวมไปถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาโดยการส่งเสริมฟื้นฟูอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีมีการนำทรัพยากรต้นทุนที่มีอยู่ในพื้นที่แปรรูปให้เกิดประโยชน์สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของที่นี่ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือรายการใต้สันติสุขในวันนี้ มาพบเรื่องสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ